สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ วันนี้นำจะมาชวนทำ downward facing dog แล้วก็มี variation ของ downward facing dog นะคะ เพื่อใช้ในการ warm up ร่างกายนะคะ เป็นเซตแรกของการออกกำลังกายนะ หายใจเข้าลึกๆนะคะนำจะสไลด์ตัวมาที่ plank ค่ะ แล้วหายใจออกกลับ downward facing dog นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะใช้ในการ warm up เนี่ยเราจะทำสัก สองถึงสาม เที่ยว ให้เราดูว่าร่างกายผู้ฝึกของเราเนี่ยไหวขนาดไหนนะคะ ถ้าไหวก็อาจจะ ห้า เที่ยวได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ปกตินำจะใช้ประมาณ สาม เที่ยวค่ะ แล้วตรงนี้จตุรังก้านะคะจตุรังก้าแบบงอแค่ศอกแล้วก็ขึ้น upward facing dog โดยที่สภาพที่เรายังจิกเท้าอยู่นะคะ เราจะทำตรงนี้นะคะประมาณเหมือนกันค่ะ ตามร่างกายผู้ฝึก สามถึงห้า เที่ยวนะคะ ในการ warm up ในการเซตร่างกายในการเริ่มที่จะฝึกโยคะนะคะ ประมาณ สาม เที่ยวเหมือนกัน และในท่าต่อไปนะคะ ก็จะเริ่มขยับในการวางศอกซ้ายและศอกขวาทีละข้างนะคะ ตรงนี้ขามันจะมีการยกส้นให้ดูว่าเราอาจจะยกส้นไปมาก็ได้งอเข่าหรือจะยืดขาตรงๆก็ได้นะคะ ตามความยืดหยุ่นของเส้น เมื่อกี้เราวางทีละศอก ตอนนี้เราวางสองค่ะ แล้วเราก็เดินเข้ามานะคะ เพื่อเซตร่างกายให้เป็น dolphin อันนี้คราวนี้ก็คือขึ้นขึ้นสองลงสองนะคะ เหมือนกันค่ะ ทำสามเที่ยวหรือห้าเที่ยว แล้วก็เป็นเจ้า one leg dolphin นะคะ เพื่อเหยียดยืดและเปิดขาเปิดร่างกายนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ตอนที่หายใจเข้านะคะ เหมือนเดิมทุกท่าที่ยกตัวยืดตัวขึ้นเนี่ยคือลมหายใจเข้า แล้วก็หายใจออกคลายตัวนะคะ กลับมาหายใจลึกยาวเพื่อพักก่อนคราวนี้ มือขวาจับศอกซ้าย เอยมือขวานะคะ จับข้อเท้าซ้ายค่ะ ยืดมา มือซ้ายก็จับข้อเท้าขวา เพื่อจะเป็นการปิดร่างกายเราดูซิว่าผู้ฝึกเราสามารถทำได้ถึงรูปแบบไหนนะคะ หายใจลึกยาวเหมือนกันค่ะ ประมาณ สามถึงห้า เที่ยวนะคะ ในการยืดบิดตัวในการจับขา หายใจลึกยาวอยู่ในท่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มือข้างเดียวกันจับขาข้างเดียวกันก็คือมือขามือขวาจับขาขวาแล้วยกขาซ้ายยืดนะคะ ในการมองเนี่ยผู้ฝึกนะคะจะต้องมองไปที่พื้นทางด้านหน้า เพื่อหาที่ขึงสายตาของตัวเองเนาะนำเรียกแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เหมือนกันนะคะ เราจะสามารถทำแล้วค้างลมหายใจนานๆ หรือว่าเราทำสามเที่ยวหรือห้าเที่ยวก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะให้ผู้ฝึกของเราทำในรูปแบบไหนค่ะ กลับมาที่ forward bend ธรรมดาในท่ายืนหายใจเข้าลึกๆนะคะ เป็นอันจบของ